ครับสวัสดีครับวันนี้มะเมียวครอบครัว ม.ม้านะครับวันนี้ผมมีของมารีวิวนะครับ ก็เป็นลำโพงนะครับลำโพงบลูทูธ ยี่ห้อ Amorus แล้วอ่านว่า Amorus หรือว่า Amorus ไม่แน่ใจนะครับ Amorus ลำโพง V8 Pro TWS หรือว่า True Wireless 50 WAT นะครับตัวนี้ เป็น ลำโพง 50 WAT ชิปเสียง DSP HIFI SPEAKER ตัวนี้ครับ จริงๆผมใช้แล้วตอน นี้ก็คือ แกะกล่องใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ รุ่นนี้ รายละเอียดของ ลำโพง V8 Pro ก็นี่ครับ ตามนี้เลย Bluetooth เวอร์ชัน5.0 Output Power 50 WAT นะครับ ก็เป็น ลำโพง ข้างละ 25 WAT 2 ตัวนะครับ นี่เฮิร์ตที่ลงได้นะครับ 80 เฮิร์ต ดูเอาครับ ความดังก็ประมาณน้อย แบตเตอรี่ 3.7 โวลต์นะครับเป็น ลิเธียมไอออนนะครับโพลิเมอร์ เป็น USB Type C นะครับ ชาร์จแบบ Type C 6,600 มิลลิแอมป์อนะครับ แบตเตอรี่ในเวลาในการชาร์จนะครับ ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ตามสเปคนะ power นะ Type C 5 โวลต์ 2.1A ก็เล่นประมาณ 10 ชั่วโมงนะครับ 10 ชั่วโมง volume ที่แบบ น่าจะประมาณ ไม่ดังมากนะ ผมคิดว่านี่ตามนี้เลย น้ำหนักก็ 735 กรัม นะ ตรงนี้เป็นกันน้ำ IPX7 นะครับ IPX7 ไวเลส เชื่อมต่อลำโพง 2 ตัวได้นะครับ คู่กันได้ ก็เป็นรายละเอียดนะครับ ของ ตัวลำโพง V8 Pro นะครับ ก็เป็นคู่มือที่แถมมาให้ ประมาณนั้น สิ่งที่ได้มาในกล่องก็จะมีสายชาร์จ Type C นะครับ เป็นสายชาร์จ Type C to Type A ตัวนี้ก็จะเป็น สาย AUX นะครับ สาย AUX 3.5 2 ขีด 2 ฝั่งนะครับ เชื่อมต่อแบบ AUX ได้ครับผม อุปกรณ์มีเท่านี้จริงๆนะครับผม ในกล่องมีแบบนี้เท่านี้แหละ อ่ะ ไป ผ่าน ต่อไปก็เป็นตัวลำโพงนะครับลำโพง V8 Pro AMORUS นะครับนี่ก็เป็นปุ่มนะครับ ให้ผมใช้แล้วนี่ใช้มาสักพักแล้วแหละ ก็ใช้ทดสอบเสียง เปิดมาสักพักแล้ว ได้มา หลายวันแล้ว ข้างหน้านะครับ เป็นตะแกรงไม่มีลวดลายอะไรเลย เรียบๆเป็นตะแกรงแล้วก็มีตัวลำโพงอยู่นี้ หนึ่งนะเห็นไหมลำโพงตรงนี้หนึ่ง สองตรงนี้จะเป็น ตัว passive ตัว กระจายแรงกระจายเสียงเบสนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ นั่นก็เป็นตัว น็อตเป็นแบบ หกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยม แบบนี้ นี่ก็เป็นพื้นผิวตัวนี้เป็นหนังเป็นไม่ใช่หนังเป็น ยางนะครับยางผู้ผิดเป็นยางนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่ห้อยนี่ที่ห้อยผมห้อยไปแล้วห้อยสายทีนี้ที่แถมมาอีกอย่างนี่ก็คือเป็นที่ห้อย ข้อมือที่ห้อยถืออย่างนี้สายนะครับ ตัวนี้เป็นยางนะครับยางเหนียวๆนุ่มๆนะครับยางนุ่มๆไม่เหนียวๆยางนุ่มๆหนึบๆนะครับส่วนนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ จะมี ตัวยางปิดนะปิดพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆอยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังไม่มีลำโพงนะครับจะเป็นเหมือนตัว passive ตัวกระจายแรงกระจายเสียงเบสตรงนี้ อยู่ประมาณ ใหญ่ความใหญ่ประมาณนี้มองเห็นไหมนี่ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรนอกจากพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆมาแกะดู กันน้ำ IPX7 ก็คือต้องมีตัวปิดยางอย่างนี้ครับถ้าลืมปิดก็น้ำก็เข้านะครับ อันนี้ผมใส่ตัว Memory และตัวนี้เป็น Micro SD card หรือว่า TF card นะครับตัวนี้พอเชื่อมต่อ AUX นะครับนี่พอร์ต Type C ตัวชาร์จแบตเตอรี่นะครับ มีแค่นี้ครับด้านหลัง มีแค่นี้จริงๆดูนี่ ด้านหลังมีพอร์ตเชื่อมต่อประมาณแค่3พอร์ตนะครับ ปิดไว้ให้สนิทก่อนเผื่อ โดนน้ำนี่เป็นด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะมีปุ่มนี่ก็จะมีปุ่ม4ปุ่มนะครับปุ่ม กันลื่น ปุ่มกันลื่นปุ่มให้จับกับพื้นผิวได้ นิ่งไม่ขยับเขยื้อนได้ดี ไม่ขยับเขยื้อนนะครับ เวลาวางมันจะแบบนี่จะได้ติดๆอย่างนี้นะครับนี่ก็มีประมาณนี้ ส่วนนี้ก็เป็นปุ่มต่างๆนะครับในการใช้งานนะครับก็ยังมีปุ่ม power นะครับปุ่มเปิดปิดเครื่องปุ่มโหมดปุ่ม EQ หรือว่า equalizer เปลี่ยน EQ ได้ รู้สึกว่า2 EQ ก็คือประมาณเสียงแบบเสียงใสๆแล้วก็ ตัวเสียงเบสนะครับ อันนี้ ลดเสียง แล้วก็เปลี่ยนเพลงย้อนกลับอย่างเงี้ยตัวนี้ก็หยุดเพลงชั่วคราวเล่นเพลงนี่ก็เพิ่มเสียงแล้วก็ เปลี่ยนเพลง เดินหน้า ถอยหลังเดินหน้าลบบวกนี่แหละครับกดแช่ก็จะเป็นเปลี่ยนเพลง กดแช่เป็นเพลงกดทีเดียวกดแต๊กแต๊กนี่ก็จะเป็นเพิ่มเสียงนี่ก็เป็นเหมือนรูปไมค์นะน่าจะเป็น Google Assistant หรือเปล่าไม่แน่ใจผมยังไม่ได้ใช้นะโหมดนี้ก็มีประมาณนี้ปุ่มนะครับ รายละเอียดของตัวลำโพงปุ่มโอเค เรามาฟังเรื่องเสียงกันดีกว่านะครับ แนะนำ ในการฟังเสียงก็แนะนำให้ใส่หูฟังนะครับอุปกรณ์หูฟังเพื่อให้ได้รายละเอียดเสียงที่ ชัดเจนนะครับ ได้ยินเสียงเบสเสียงอะไรถ้า ฟังเสียงผ่านโทรศัพท์ จะไม่ค่อยได้ยินเสียงเบสนะครับจะได้ยินเสียงกลางเสียงแหลมไปเพราะลำโพงโทรศัพท์เขาจะให้เสียงแบบ โมโนบ้างให้เสียงที่แบบ แล้วแต่สเตอริโอโมโนแต่ยังไงเขาก็ไม่ให้ได้ยินเสียงย่านเบสจะไม่ชัดเจนนะครับผม โอเคแล้วผมจะเป็นเปิดเพลงผ่านการเชื่อมต่อบลูทูธแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นก็เปิดนะให้ฟังเสียงเปิดเครื่องปิดเครื่องกันแล้วกันให้เปิด เครื่องแตะแค่นี้ นี่คือเสียงเปิดเครื่องนะครับเสียงปิดเครื่องก็กดแช่นิดนึง คือปิดเครื่องโอเค เปิดเครื่อง เดี๋ยวผมเชื่อมต่อบลูทูธก่อนนะ เชื่อมต่อบลูทูธก่อน อันนี้ผมเคยเชื่อมไว้แล้ว เปิดปุ๊บก็น่าจะเชื่อมไวนะครับ เขาเชื่อมไวมาก V8 นี่ ใช้งานอยู่สำหรับการโทรและการเล่นสื่อระดับแบตเตอรี่ 100% นะครับนี่โชว์แบตเตอรี่ 100% เรียบร้อยผมชาร์จเต็ม นะครับ ชาร์จไปเต็มแล้วโอเคต่อไปเป็นการมาทดสอบฟังเสียงกันครับผมว่าเสียงจะ ดีหรือ ประมาณไหนเสียงจะชัดเจนขนาดไหนเสียงดีหรือเปล่าก็ต้องมาทดลองฟังครับอ้าวอย่าลืมนะครับใส่หูฟังกันครับไปฟังกันเลย โอเคตอนนี้ พร้อมฟังนะครับผมจะค่อยๆเพิ่มเสียงระดับเสียงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วลองฟังความแตกต่างความ ดังความมีมิติของเสียงจะเป็นยังไงลองฟังดูนะครับ ตอนนี้อยู่ผมปรับเสียงอยู่ที่ 50% นะครับครึ่งหนึ่งของ โทรศัพท์นะครับ ของเสียงจากโทรศัพท์นะ เสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่นี้ก็คือเสียงจากลำโพง V8 Pro ครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียงดังๆกว่านี้เอาแบบลองแบบสุดๆด้วยนะครับ เตรียมพร้อมสุดเดี๋ยวเพิ่มเสียงแบบดังสุดๆนะครับ ตอนนี้ลดมาที่ 50% แล้วนะครับ ดังดังเกินนะครับ จะไปใกล้ๆนะครับให้ฟัง ลำโพงพวกนี้ถ้าอยู่ใกล้ๆใกล้ๆพื้นผิวที่นั่นเขาจะเบสเขาจะขับได้ดีกว่านี้นะครับ โอเคครับ เสียงที่ท่านได้ยินก็คือเสียงจากลำโพง AMORUS V8 Pro นะครับ ก็คือประมาณนี้เลยเสียง ดังสุดก็ประมาณนั้นเลย ดังเท่าที่ท่านได้ยินเนี่ยได้ทุกคนได้ยินว่าผมเปิดสุดแล้วเมื่อกี้ เสียงประมาณนี้จริงๆนะครับผม ก็คือ ดังนะครับ ถ้าลำโพงแนวนี้นะครับ ถ้าให้อยากได้เสียงเบสที่ดีขึ้นนะครับ ก็ แนะนำให้แบบขยับไปใกล้ๆข้างฝานิดนึงวางใกล้ๆข้างฝาหรือว่าที่ที่มีเสียงสะท้อนสามารถสะท้อนเสียงเบสได้นะครับผม ถ้าแบบที่กว้างๆกลางแจ้งอาจจะไม่เหมาะนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปรีวิวนะครับรีวิว ลำโพงบลูทูธ AMORUS V8 Pro นะครับ อ่านถูกอ่านผิดหรือเปล่า AMORUS AMORUS หรือว่า AMORUS ก็ไม่รู้ แต่น่าจะเป็นเนี่ยตอนนี้จาก V8 Pro ได้มาจากทางร้านค้าออนไลน์นะครับผม เสียงตามนั้นเลยตามที่ท่านได้ยิน เสียงดีไม่ดีก็ ลองฟังกันดู เผื่อเป็นคลิปเผื่อมันจะเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อหรือตัดสินใจของแต่ละคนที่กำลังมองรุ่นลำโพงรุ่นนี้อยู่นะครับ ประมาณนี้ครับผม ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บาย